จัดเลยนะเนี่ย โอเค one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
21 สิงหาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก 12.37 อยู่ที่ 1248.13 ครับ ปิดพุ่งจุดโดดเด่นกว่าภูมิภาคเด้งแรงท้ายภาคบ่ายก็คือเด้งจนตอนช่วงบ่ายเพราะว่าหุ้นกลุ่มปิโตรแล้วก็โรงกลั่นกลุ่มน้ำมันกลุ่มพลังงานหนุนนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 43,000 ล้านบาท ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานเท่าไหร่นะเมื่อวาน 30,000 เนาะ ครับ แนวรับ InfoGuest ให้ไว้ที่ 1230 ครับตรงนี้ แนวต้อนนะครับแนวต้าน 1260 ครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่ 1 Inset
ราคา 1.82 บาท บวก 14 สตางค์ค่ะ
นี่ขึ้นแล้วยังไม่ถอดไส้นะ ต้องรอจุดพักนะครับ แนวรับจากแถวแถว 1.72 นะครับแนวรับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ไม่น่าสนใจส่วนตัวพ่อมองว่า ยังไม่ถอดไส้ก็คือขึ้นไปเต็มหลอดแล้วยังไม่ถอดไส้ลงมานะครับต้องรอแถวแนวรับครับ สายกราฟนะครับต้านจะเป็น 1.88 ครับ ขอดู time frame week นิดนึงว่าจะเป็นหุ้นทรง rebound หรือเปล่าออกทรง rebound ครับ จุดสำคัญคือ 1.96 ถ้าเบรกได้ก็น่าสนใจแต่ว่ามี banker เข้าใน time frame week นะครับ time frame 15 นาทีปิดสวยครับสำหรับ Inset ครับ
อินเซ็ท เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
เปิดที่ 1.68 ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 1.82 แล้วก็ปิดโดดนะครับตรงนี้ ก็เบรกไปทุก EMA แล้วครับจุดที่น่าสนใจนะ เอายัง break EMA 89 ครับ 1.78 แล้วก็ไปรอลุ้น break EMA 200 ครับ 2.05 RSI 62.41 ครับรอถอดไส้นะ volume ซื้อเข้า 4 ล้านขายออก 1 ล้าน ATC 4 แสนครับ
รับ 1.68 บาท แนวต้าน 1.96 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.10 บาทค่ะ
ครับ IRPC
ไออาร์พีซี ราคา 1 บาท บวก 8 สตางค์ค่ะ
ขาดทุนมาก ที่พอให้ในตลาด แนวรับจะเป็น 94 สตางค์ครับต้านจะเป็นเส้นแดงตรงนี้ก็คือ1บาท3สตางค์ต้านถัดไปจะเป็น1บาท8สตางค์สำหรับสายกราฟนะครับ Time Frame 15 นาทีก็มี volume เก็บแต่ว่าปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สำหรับ IRPC ครับ
ไออาร์พีซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานและสาธารณูปโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล
ก็น่าจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงกลั่นนะโรงกลั่นน้ำมัน เปิดที่ 92 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท2สตางค์แล้วก็ปิดที่ 1 บาท ต้องยืนเหนือ 1 บาทนานๆก่อน ต้านจะเป็นต้านของสาย EMA จะเป็น1บาท7สตางค์นะครับ ตรงนี้เป็น EMA 200 ครับ แต่ว่า Break EMA 89 ไปแล้วที่ 90 สตางค์ RSI 61.20 volume ซื้อเข้า 47 ล้าน ขายออก 27 ล้าน ATC 4.9 ล้านครับ
แนวรับ 92 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 8 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 18 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ว่า
ราคา 3 บาท 60 สตางค์ บวก 16 สตางค์ค่ะ
รับอยู่เส้นแดงตรงนี้นะครับ ไกลไปไหม แนวรับนะครับ3บาท48ประมาณนี้นะครับ ขอดูชัดๆ ดูชัวร์ๆนะตรงเส้นแดง3บาท48ครับต้านจะเป็นไส้นี้3บาท70ครับ Time Frame 15 นาที ปิดสวยครับ volume เก็บด้วยสำหรับวาครับ
วา เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
เป็นวีคนิดนึง ตรงกราฟออกทรงกลับตัวครับสำหรับวาครับ Time Frame Day ครับซูมเข้าไปฟึบนี่ เปิดที่3บาท48ครับขึ้นไปสูงสุดที่3บาท62แล้วก็ปิดที่3บาท60ตอนนี้ break EMA 89แล้วครับ3บาท44ไปรอลุ้น break EMA 200 3บาท96สตางค์ RSI 57.85 ครับ volume ซื้อเข้า109ล้านขายออก64ล้าน ATC 9ล้านครับ
แนวรับ 3 บาท 50 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 80 สตางค์ค่ะ
ว่ามีข่าวนะครับมีข่าวกับหุ้นอีก6ตัวข่าวจากข่าวหุ้นนะครับบอกว่า6หุ้นเทคคึก6หุ้นเทคโนโลยีคึกคักนะครับรับข่าวไทยจ่อเบียดมาเลเซียขึ้นแท่น Hub Data Center ครับนี่ Hub Data Center ก็คือเป็นศูนย์รวมของ ข้อมูลข่าวสาร Data Center ครับก็จะมีหุ้นอยู่6ตัวครับ1ก็คือ True 2 วา 3 อมตะ4เขา กอล์ฟนะครับ ข่าวจากข่าวหุ้นครับ สุดท้าย หุ้นชนเซลลิ่งครับ Beauty ครับ
ที่ราคา 38 สตางค์ บวก 9 สตางค์ค่ะ
ไม่บอกแนวรับแนวต้านไปดูว่าชนช่วงไหนเลยนะครับ ชนตอนบ่าย 3:55 ถ้าดู time frame 1 นาทีจะเห็นว่าเขาจะชนตอนบ่าย 3:59 นะครับ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าชนช่วงบ่ายเนาะครับสำหรับ Beauty ครับ ทรงกราฟเป็นไง ทรงกราฟกลับตัวชัดกลับตัวแล้วนะครับ time frame week กลับตัวแล้ว แต่ต้องไปเบรกตรงนี้ มันเปิดต้านใหม่เนาะเปิด ceiling ใหม่ต้องไปดูครับ พูดเลยค่ะเปิดยังอ่ะพูดเลยพูดเลยขอโทษ
บิวตี้ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและบำรุงผิว ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
เปิดที่ 30 สตางค์ครับ แล้วก็ชน ceiling ตอนบ่าย3โมง50 กว่า5ตะกี้59 เนาะ38 สตางค์น่าจะเปิด ceiling ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เบรกไปทุก EMA overbought เรียบร้อยครับ
รับ 32 สตางค์ แนวต้านเป็น All Time High เปิด Ceiling ใหม่ไปที่ 44 สตางค์ค่ะ
ceiling ใหม่ 44 ต่อเหมือนกันนะครับ ต้องดูหน้างานครับหุ้น overbought หมดหุ้นหมดข่าวครับ ใช่ไหมคุณซิงหลีไทยโชคดีวันพฤหัสครับ สวัสดีครับ